ตอนนั้นน่ะตอนผมอยู่ขอนแก่นเข้าคอร์สด้วยกันไม่น่าคุ้นๆ
วิธีปั่นหมาดอย่างเดียวเครื่องซักผ้า Samsung ครับ อันดับแรก กดสตาร์ทไปกดเปิด กดเปิดเสร็จปุ๊บ กดมาที่โปรแกรม เลื่อนมาที่ ล้างและปั่นหมาด
ร้านเววัน
เสร็จปุ๊บ เมนูจะขึ้นประมาณ ห้า นาที อันนี้แล้วแต่
ส่งวิดีโอ present
ลูกค้าชอบนะครับ ว่าจะเอากี่นาที ก็เลือกสักประมาณ สักสาม สามนะ สักเลขสาม เสร็จปุ๊บ กดมาที่ มากดที่ล้างน้ำนะครับ กด ล้างน้ำให้ตัวเลขหายไปนะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เขาจะ เครื่องซักผ้าเขาจะปล่อยเขาจะลีนน้ำก่อนนะครับ ให้น้ำมันหยดออกหมดก่อน เขาถึงจะเริ่มทำงานนะครับ พอกดสตาร์ทเสร็จปุ๊บก็ปล่อยได้เลยครับ เครื่องจะเริ่มทำงานอัตโนมัติครับ
ก็พอดีแหละเพราะว่าพี่เบิก